สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ ผมก็มาอยู่ที่ บ้านเลขที่ สอง สองสอง โนนยาง หมู่สิบ บ้าน ธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องน้อย
พ่อใหญ่บัวเยี่ยมแน่
จังหวัดอุบลราชธาน้อย โดยผู้ใหญ่บัวน้อย ผลอบรมน้อย ก็ คิดฮอดหมู่สุคนเด้อ โดยเฉพาะหมู่ตำบลธาตุน้อย เป็นมิตรภาพที่ สี่สิบ ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็บ่มีหยังเว้าเพราะว่ามาหารอเล่น
สวงบ่ทันสวง
เพราะว่า
บ่ทันสวง
บ้านธาตุน้อยครับ กับยังซุ่มไก่กันเนาะ
บ่ทันสวง
เออแต่ก่อนผมอาจจะอยู่ไกลถึงปักใต้ครับว่า อุ้ยผมไม่กินอยากอยู่ปักใต้มาตั้งหลายปี แต่ตอนนี้ผมย้ายกลับบ้านแล้ว
กู
ก็เลยคิดถึงเพื่อนทุกคน
เมื่อเฮ้ยมึงเกินสคริปต์แล้ว
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดต่อได้
เกินสคริปต์แล้ว
แล้วก็มือกล้องก็ต้องขอขอบคุณมือกล้องฝรั่ง อ่าครับอ่าเอาให้ให้ให้เจ้าของบ้านเลขที่คุยหน่อย
ตองสอง
เออบ้านเลขที่ตองสอง
อ่ายินดีต้อนรับ
อ่า
คนปักใต้นะครับนี่มาอยู่ชุมใหญ่
สุมยีสุมยี
ชุมใหญ่เลย
สุมยี
อ่ามิตรภาพสี่สิบปี คนมีความหลังแถวนี้หาดทราย
สายลมสองเรา
สายลมสองเรา สวัสดีครับ